นี่ครับจากตอนที่แล้วมันต่อแล้วมันไม่หมุนนะครับ ถัง จะปั่นนะ ต้องเพิ่มสายไฟนะครับพ่วง C นะครับตัวนี้นะครับ สองเส้นนะครับ ตอนแรกจำเอามอเตอร์ไปจำตรงนี้เลยไม่ได้นะครับสาย สีน้ำเงินกับสายสี เทานี่นะครับ แรก ต้องเอาตรง cap start เลยนะครับ cap start C พูดง่ายเพิ่มชุดนี้เข้าไปนะครับ ก็พ่วงตรง C นะครับของวงจรรุ่นนี้ พ่วงสตาร์ทนั่นเองนะครับ run กับสตาร์ทเข้ามา คือเส้นเล็กนี่นะครับ ตอนแรกเราจะมีแค่ชุดนี้นะ ดีมีปัญหากับวงจรนะครับมัน ทำงานนะครับ นี่ครับ ตอนแรกจะมีชุด อันนี้เป็น run นี่เป็น อันนี้เป็น run นี่เป็นสตาร์ทนะครับก็อาศัยว่าไฟมาจ่ายตรง สลับไฟมาเลี้ยง ระหว่าง run กับสตาร์ทเอานะครับ เลี้ยงสตาร์ทมาเลี้ยง run นะครับ ส่วนสายน้ำเงินก็จ้ำตรงกับสีขาวนี้ไปนะครับเป็น neutral ไปนะครับตัวนี้ จ้ำตรงไปนะครับ ก็สรุปนะครับ ต้องพ่วงสายเพิ่มนะครับเป็นชุดมอเตอร์ตรง cap นะครับ ในวงจรเขาจะมีบอกอยู่นะครับ ของรุ่นนี้ ใช่ไหมเราไม่ค่อยได้แปลงกับเครื่องฝาหน้าเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ลองดูนะครับ เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ M นะครับมอเตอร์ ก็คือคร่อมระหว่าง run กับสตาร์ทนั่นเองนะครับแล้วก็คร่อมมาที่ C ทั้งสองเส้นเลย ครับ เป็นซ็อกเก็ต ใช่ไหมก็ลองทำเมื่อกี้นี่เองครับลองนี้ครับ โอเคเดี๋ยวจะลอง test ดูให้ดูอีกทีนะครับ test ก่อนอย่าเพิ่งอะไรมากมายนะครับเผื่อ เราไปทำยึดแล้วบอร์ดเขาเป็นรอยมีปัญหา ใช้ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อีก ก็จะ ลองกด power นะครับ กดรันโปรแกรมไปปั่นแห้งนะครับ ตัวนี้อาจจะปั่นไม่เหมือนฝา บนเท่าไหร่นะครับนี่ ตอนนี้น้ำเสียงมอเตอร์เดนน้ำเดนนะครับ ตอนนี้ใช่ไหมจำตรงสวิตช์ประตูอยู่ เปิดได้นะครับ ให้เห็นนะครับว่าถังหมุนยังไงเดี๋ยวลองดู ตอนนี้ถังยังไม่หมุนนะครับ ตอนนี้เราจำตรงสวิตช์นี้อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ต้องหาไมโครสวิตช์มาใส่ทีหรือว่า พอดีว่าสวิตช์ประตูนี้มันเสียอยู่พอดีนะครับ อันนี้คือเริ่มหมุนนะครับต้องลองจับได้นะครับจับต้องไม่หยุดนะครับ กำลัง จะปั่นหมาดนะครับ โอเคก็ปิดประตูไป ตอนเขาทำงานอยู่ก็ใส่น้ำไม่ต้องเปิดนะครับ ให้หมุนตามเข็มนะครับ ถ้าถูกต้องต้องหมุนตามเข็มนะครับ ตามเข็มก่อนเวลาปั่นแห้งนะครับ เพราะว่าจะมีนี่อยู่นี่ ก็จะมีสัญลักษณ์ให้อยู่นะครับ ว่าทำงานหมุน ตามเข็มนาฬิกา นะครับ เนี่ยเวลาเขาขึ้นหมุนนะครับ จะมี L จอ LED โชว์การทำงานอยู่ว่าให้หมุน ตามเข็มนะครับ โอเค มาถ้าจะให้แรงต้องไล่สายดูอีกทีนะครับตอนนี้ช่างแมวก็ไล่เอามานี้แหละครับหรือสายมอเตอร์เยอะก็ไม่ไหวนะครับ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวลองน้ำเข้านะครับ ปั่นแห้งโอเคแล้ว ปั่นมาปล่อยน้ำเดียนน้ำนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็จะเหลือ เปิดแล้วก็สตาร์ทนะครับ เนี่ย power ก่อนเปิด สตาร์ทเลยน้ำเข้านะครับ สีน้อยทำงานนะครับ ใช่ไหม โอเคต่อชั่วคราวก่อนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน test ก่อน test ก่อน ยึดไม่ยากนะครับ มีน้ำเข้านะครับ อะไรพอให้ซักได้ก็พอนะก็ช่วยได้นะครับ เป็นแนวทางดัดแปลงดีกว่าทิ้งนะครับ เรา เป็นช่างต้องดัดแปลงครับ เป็นนักดัดแปลงนะครับ นี่ก็รอเช็คระดับน้ำว่าต้องปรับระดับอะไรตรงไหม ได้น้ำได้เต็มที่ไหมนะครับ หรือว่าไอจะตัดน้ำไหมนะครับ ปัญหาใหญ่นะครับ ต้องดูว่าตัดน้ำแล้วซักได้ไหมนะครับ โอเคระหว่างนี้ก็ รอน้ำ น้ำก็ยังเข้าอยู่ โอเคเก็บภาพรอก่อนยังเมย์ โอเคครับ น้ำเข้านานนะครับ เดี๋ยวต้องใช้เป่าเอานะครับ น้ำเข้าตอนนี้มันขึ้นระดับนี้แล้วนี่ เข้ามากระจกนี้นะครับ แล้วเราอาจจะต้องตั้งไอ้นี่นะสวิตช์แรงดันนะครับแรงดันนะ โดยการหมุนนะครับ หมุนเข้าหรือหมุนออกลองดูนะครับดูนะ
อ๋อมันบ่ตัดบ่ครับ มันให้ตั้งเอา
ต้อง ตั้งอีกทีนะครับ เพราะว่า อันนี้เรามาดัดแปลงใช้เครื่องฝาหน้า นี่แรงดันใช้กับเครื่องฝาบน ก็ต้องเทสด้วยการเป่าเอาครับ เป่ากันเป่า ดูซักก่อนเมย์ดูซักหมุนได้สองข้างไหม
เออ เออ กลับไปกลับมาอยู่ เออ กลับไป กลับมา กลับไป
ได้เนาะ
เออ ได้ กลับไปกลับมาอยู่
หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือตั้งไอตัวเซ็นเซอร์ระดับน้ำนะครับ ว่าต้องตั้งประมาณไหนนะครับ ก็ให้เหมาะสมกับแต่ละถังนะครับ แล้วก็ลองปรับขึ้นหรือปรับลงดูว่าได้ตัวไหนนะครับ ตัวเนี่ยเขามีให้หมุนอยู่นะครับ แกะที่ติดกาวออกมาออกนะครับ ใช่ไหมบีบไว้อยู่ซักได้ เพราะระดับน้ำมันตั้งยากอยู่ ประมาณนี้ละ นาทีแล้วนะ6 นาที ถ้าเราปล่อยออกก็จะเติมน้ำอีกทีนะครับ น้ำเข้าอีกทีนึง โอเค ก็ต้องตั้งให้เหมาะสมครับ การจะตั้งวาล์วน้ำก็ต้องปล่อยน้ำออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งพอตั้งเสร็จแล้วก็ใส่สายยางแรงดันน้ำก็จะดันขึ้นมาอีกทีเช็คแรงวาล์วแรงดัน pressure อีกทีนะครับ ประมาณนี้ละอ่ะ โอเคครับช่างแมวก็ขอจบแนวทางการดัดแปลงกล่องนะครับ ต้องไล่สายนะครับ ถ้าจะดูปั่นแห้งเร็วๆนะครับ ว่าชุดไหนนะครับ ที่สำคัญก็คือสายมอเตอร์นะครับ ของแผง LCD นะครับ เป็นโปรแกรมเครื่องซักผ้าอัตโนมัติ ช่างแมวก็จะเอาร้อยมานี่แล้วแปะไว้ตรงนี้แหละนะครับ ของใช้กับรุ่นนี้นะครับ ของ Electrolux EW548F นะครับ ก็หวังว่าช่างแมวก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่าใหม่ในการที่ดัดแปลงลูกค้านะครับ หรือลูกค้าจะดัดแปลงเองครับ สวัสดีครับ นี่ค่อยเก็บงานอีกทีนะครับ เอาละเอาเป็นแนวทางนะครับ คร่าวๆโอเค